สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีมิถุน วันนี้โหรรีวิว 59 มาดูดวงดาวพฤหัสย้ายราศีนะคะ ซึ่งเสียงอาจจะแหบนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะย้ายแล้วนะคะ วันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งณปัจจุบันดาวพฤหัสบดีของ ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศนะ ซึ่งอยู่ในเรือนวินาศมาจะ1ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็มี มันก็จะมี ย้ายกลับไปลาภะแล้วก็เข้าวินาศนะคะ ซึ่งคุณเมถุนก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานและก็เรื่อง คู่ครองนะคะ ทีนี้คุณเมถุนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เบอร์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วก็จะตอบกลับไปค่ะ ทีนี้เรามาดูดาวพฤหัสนะคะ ในปี 2568 ที่จะย้ายนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะย้ายทับลัคนาคนลัคนาราศีเมถุนเนาะ แล้วเขาก็จะย้ายเข้าเรือนกระดุมพระด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็ย้าย2ราศีเลยนะคะ แต่เขาก็จะย้ายกลับไปกลับมานะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเมถุนเนี่ยมีทั้งที่เรื่องดีและก็เรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะคะ แต่ว่าคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นเรื่องดีมากกว่าถ้าดาวพฤหัสบดีไม่ใช่กาลากินีจรหรือกาลีจรนะคะ เพราะดาวพฤหัสบดีของคนลัคนาราศีเมถุนนั้นนะคะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ คือหมายถึงเรื่องการงานนะคะ การงานรายได้นะคะ งานประจำนะคะ และก็อย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีเขาเป็นเจ้าเรือนสองเรือนคือเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตานีหมายถึงคู่ครองนะคะ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ แต่ บางตำราเขาบอกว่าคู่ศัตรูหรือว่าคนที่ตรงข้ามเราด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีของคุณลัคนาราศีเมถุนนั้นณปัจจุบันอยู่ภพวินาศนะคะ ซึ่งภพวินาศนั้นคุณเมถุนบางคนก็อาจจะมีการ bye bye นะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะคะ ซึ่งถ้า บางคนก็ตกงานนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ ย้ายงานนะคะ แล้วก็ได้งานใหม่นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน เปลี่ยนคู่ค้าคู่สัญญา เปลี่ยนคู่ครองนะคะ แต่คู่ครองเนี่ย บางคนก็ยังคบกันอยู่ แต่ก็ยังมีปัญหากันนะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าในพื้นดวงของคนนั้นดาวพฤหัสบดีได้มาตรฐานยังไงนะคะ แล้วเป็นทักษะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเราก็ต้องดูทักษะด้วยเนาะ ซึ่งบางคนก็กับแฟนที่บอกค่ะ ก็อาจจะมีการ ลากันไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยวนะคะ ดาวพฤหัสบดีกำลังจะทับลัคนาวันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 นะคะ แล้วก็เดินเร็วด้วยนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้ามานะคะ ซึ่ง ดาวพฤหัสบดีตรงที่ทับลัคนานี้นะคะ มีคนเข้ามานะคะมีคนใหม่เข้ามาคนโสดนะคะมีคนเข้ามานะคะไม่ แล้วก็ถ้าคนที่ไม่โสดนะคะ คู่ครองนะคะแฟนนะคะให้การสนับสนุนเจ้าชะตานะคะพูดจากันดีนะคะกลับมาช่วยเหลือเจ้าชะตานะคะคู่ค้าคู่สัญญาก็เช่นกันนะคะแต่บางทีเขาก็จะกลับมาทำเพื่อเจ้าชะตานะคะ หรือเขาก็อาจจะในช่วงหนึ่ง อันนี้มันกี่เดือน4เดือน5เดือนเนาะช่วงนี้ก็อาจจะตัวติดกันเป็นปลาต้องโกนะคะซึ่งก็จะช่วย ทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะคนที่ผ่านพ้นไปได้คนโสดก็มีคนใหม่เข้ามานะคะซึ่งบางคนนะคะรองานอยู่ เป็นประและอุจจาวิราชนะคะมีคนหยิบยื่นงานเข้ามาให้นะคะหรือบางคนก็อาจจะได้งานไปแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าบางคนองศาตากลางเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าองศาต้นๆนะคะซึ่งอาจจะได้งานไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนมีนาเดือนอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆไปแล้วหรือว่าตั้งแต่ดาวพฤหัสเดินหน้าช่วงปลายมกรานะคะบางคนก็ได้งานไปแล้วนะคะคนที่ตกงานอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มงานใหม่บางคนที่ยังไม่ได้งานโอกาสที่จะได้งานก็มีมากขึ้นนะคะซึ่งก็มันมีเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าราหูเขาก่อนหน้านี้อยู่กัมมะและวันนี้นะคะวันที่5พฤษภาคมราหูย้ายเข้าสู่พระนะคะคนที่มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเจ้าชะตานะคะเรื่องทั้งเรื่องการงานและทุกอย่างนะคะซึ่งก็จะทำให้เจ้าชะตาในช่วงปีนี้ก็รีบตักตวงในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะงานแม้จะเหนื่อยแต่ทำให้เจ้าชะตานั้นได้สิ่งที่ต้องการนะคะก็คือได้ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานคู่ครองนะคะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแต่มันจะมีช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะ เขาเดินเข้าเรือนกระดุมพระนะคะคือเรือนการเงินนะคะรายได้นะคะ ซึ่งก็มีมาตรฐานที่ดีด้วยมาตรฐานอุดนะคะ แต่อย่าลืมว่าดาวพฤหัสจะมีช่วงที่ดาวพฤหัสพักนะคะ ดาวพฤหัสจะเข้าเรือนกระดุมพระวันที่2ตุลาคมถึงวันที่22ธันวาคม 2568 นะคะ มันก็จะมีช่วงที่เดินดีเนาะการเงินก็ฟูฟ้าดีเชียวแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแต่ว่าช่วงที่มันมุนหรือมันพักนะคะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเรื่องผู้ใหญ่อาจจะมีการจับตามองที่มากขึ้นหรือ มันจะมีเงินเข้ามาแต่มันจะมีล่าช้ามีเงินก้อนด้วยนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาฝืดเรื่องการเงินนะคะ วันที่24ตุลาคมถึงวันที่7พฤศจิกายนมุนนะคะเงินก็อาจจะมีการรอเงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าการ เรื่องการเงินที่หรือว่าแฟนอาจจะมีการสนับสนุนเรื่องการเงินเจ้าชะตานะคะ แล้วว่าช่วงวันที่8พฤษภาเหรอคะไม่ใช่สิวันที่อันนี้น่าจะผิดเนาะวันที่8พฤศจิกายน 2568 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2569 นะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะเขาจะพักเนาะขอแก้นิดนึงนะคะมันน่าจะผิดตั้งแต่ อันที่แล้วนะคะซึ่งจะเป็นพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนะคะเขาจะพักตรงนี้ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2569 แม้เขาจะทับลัคนาก็ต้องระมัดระวังเรื่อง มันจะมีช่วงที่อยู่เรื่องเรือนการเงินเนาะแต่ว่าไม่กี่วันประมาณเดือนหนึ่ง นะคะซึ่งก็อาจจะมี เราจ่ายไปเยอะค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยทำให้เงินฝืดอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องผู้ใหญ่ช่วงที่ดาวพฤหัสพักก็ต้องระมัดระวังเรื่องคู่ครองคุยอาจจะช่วงนี้อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันผ่านพ้นไปได้กับผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะกับคู่ค้าคู่สัญญาก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องพักต้องรอคู่ค้าคู่สัญญามีความล่าช้านะคะ เรื่องงานก็มีบางส่วนที่ล่าช้าเกี่ยวกับผู้ใหญ่การตัดสินใจไม่ได้นะคะหรือว่าไม่ได้คำรับคำตอบนะคะซึ่งก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะแต่บอกเลยว่าดาวพฤหัสของคุณ เมถุนนั้นให้ผลดีกับคุณเมถุนนะคะซึ่งเดี๋ยวพอมันพฤหัสเดินหน้าเข้าเรือนกระดุมพระนั้น ทั้งเรื่องทุกอย่างคุณเมถุนจะโชคดีมากเลยค่ะในช่วงเรื่องต่างๆนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะซึ่งก็ มันเป็นด้านโชคของคุณเมถุนแล้วแหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวที่มัน กระทบดาวเดิมเนาะซึ่งอาจจะเป็นคร่าวๆเพราะว่าดาวพฤหัสเขาดีอยู่แล้วเนาะซึ่งก็จะดาวแรกเลยก็คือดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสาช้านะคนนี้เดินชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวต้องติดต่อประสานงานเข้าสังคมเพื่อนฝูงเข้า มาหาตำแหน่งมันก็ดีเพราะว่าดาวที่ตรงนี้เป็นตำแหน่งราชาโชคนะคะ ซึ่ง ใช่ราชาโชคนะคะซึ่งมีเสน่ห์กับเพื่อนฝูงมีเสน่ห์ในวงสังคมเลยตำแหน่งก็เข้ามาง่ายนะคะพฤหัสมาทับนะคะแน่นอนค่ะได้ขึ้นตำแหน่งนะคะดาวราหูก็อยู่ในสุภะเหนื่อยค่ะขึ้นตำแหน่งรับผิดชอบเยอะความรับผิดชอบหน้าที่กันหน้าที่ตำแหน่งก็มันสูงอะเนาะหน้าที่ความรับผิดชอบมันก็เยอะนะก็ต้องเหนื่อยนะคะแต่มันให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะซึ่งอาจจะเจอคู่ครองในการเดินทางการประสานงานการทำงานนะคะซึ่ง มันก็อาจจะมีเพื่อนญาติพี่น้องให้การสนับสนุนนะคะในการเดินทางบ่อยอยู่เพราะดาว ราหูก็อยู่ในเรือนสุภาพแปลว่าต่างประเทศหรือต่างภูมิภาคก็มีเรื่องการเดินทางเข้ามานะคะ ดาวจันทร์นะคะดาวจันทร์ทับลัคนานะคะจะไปไหนเสียคนนี้เศรษฐีเล็กๆเลยนะคะดาวจันทร์ตรงนี้ก็ มีมาตรฐานไหมมีมาตรฐานอุจจพิมุขแม้ว่ามาตรฐานมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันเป็นเจ้าเรือนการเงินนะการเงินเป็นดวงธนโชคพฤหัสมาทับนะคะแล้วก็แน่นอนคนนี้การันตีได้เลยนะคะคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าก่อนหน้านี้ กับแฟนเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวปีนี้นะคะมีการตกลงลงเอยแต่งงานนะคะมีเกณฑ์นะคะมี ก็ได้เงินเป็นสินสอดทองมั่นแหละนะคะแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องการงานการเงินดีนะคะ ให้ รายได้ก็ดีนะคะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเลยนะคะมีเสน่ห์ด้วยนะคะดาวจันทร์ตรงนี้เป็นคนที่แบบว่า ดาวจันทร์มันทับลัคนาก็เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า แต่ก็จะเป็นคนที่จุกจิกเนาะเรียบร้อยนะคะมีความเรียบร้อยในตัวเองสะอาดสะอ้านนะคะแต่การเงินด้วยก็คิดแต่จะหาเงินหาทองหารายได้นะคะ ดีค่ะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารทับลัคนาอยู่แล้วโอ้กล้าหาญชาญชัยนะคะเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเข้มแข็งแต่ปากก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะปากแรงอยู่พอสมควรต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเลยนะคะ ดาวอังคารตรงนี้มีมาตรฐานไหมมาตรฐานไม่มีนะคะแต่ว่า ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนขอโทษทีเจ้าเรือนอรินะคะและเจ้าเรือนลาภะ ซึ่งคนนี้นะคะการแก้ปัญหานำมาซึ่งรายได้นะคะรายได้เสริมรายได้ต่างๆรายได้ ต่างๆมากมายกินดอกเบี้ยนะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวกสินเชื่อดอกเบี้ย หรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวกการแก้ปัญหาพยาบาลหรือ ถ้าเราจันดีก็เป็นพยาบาลได้เลยนะคะแล้วก็ เป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้แต่ว่าอังคารตรงนี้นะคะก็เป็นคนที่กล้าพอสมควรนะคะอาทิตย์ทับไม่ใช่ดาวเสาร์ดาวพฤหัสมาทับนะคะ มันเป็นคู่อริอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ให้ระวังเรื่องคนในที่ทำงานหน่อยมันมีช่วงที่ดาวพฤหัสพักด้วยเนาะที่ย้ายไปอยู่ที่เรือนตนุนะคะปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะการพูดจาหรือว่าบางทีการที่ดาวพฤหัสอยู่นี้ทำให้เราพูดจาตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ตรงฉินมีความกล้าที่จะพูดนะคะทำให้เกิดการไม่พอใจของผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความไม่พอใจแต่ว่าดาวพฤหัสตรงนี้เขาเป็นประดุจราชมหันไม่สูงซึ่งเรื่องใหญ่มันก็ไม่ได้มามันก็ไม่ได้ใหญ่มันเป็นเรื่องจุกจิกนะคะซึ่งก็ต้องระมัดระวังคำพูดละกันนะคะทำให้ผู้ใหญ่มีการ เร่งหรือว่าอะไรเงี้ยแต่การงานก็ยังไปได้เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวอังคารนั้นไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูกันสักเท่าไหร่ซึ่งก็ผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนเจ้าชะตาอยู่เรื่องการงานก็ไปได้อยู่แต่การงานก็ยังเหนื่อยพอสมควรนะคะแต่ต้องระมัดระวังปัญหาหรือคนอิจฉาอยู่บ้างนะคะ ดาวพุธนะคะ เป็นเกษตรบดีเลยดาวพุธเป็นเกษตรบดีเนาะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนดื้อพอสมควรเพราะว่าเป็นเกษตรบดีเนาะแล้วก็ดาวพุธเขาก็เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะเป็นคนรักครอบครัวพอสมควรนะคะบางคนก็ทำงานกับครอบครัวเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะมีความคิด เขาเรียกว่าดื้อเลยถ้าเป็นดื้ออยู่มีความคิดเป็นของตัวเองดีกว่านะคะมีความเป็น อัตลักษณ์หรือว่าเป็น เขาเรียกเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสมาทับเนี่ยแน่นอนค่ะคนโสดนะคะคนโสดมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนเลยนะคะซึ่งพฤหัสมันก็มีอยู่เข้ามาอยู่แล้วแหละถ้ายิ่งเป็นสีด้วยนะคะตัดติดกันเป็นปลาต้องโกเลยนะคะแล้วก็มันมี ดาวราหูเขาโยกอยู่แล้วนะคะระวังเรื่องการลุ่มหลงนะคะกับคู่ครองนะคะซึ่งอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะแล้วก็ แต่ว่าก็เหนื่อยเรื่องการงานแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเข้ามานะคะซึ่งเจ้าตัวหรือว่ามีถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะในช่วงปีนี้แฟนก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการงานหรือเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยล่ะค่ะอะไรเงี้ยติดกันอย่างกับปลาต้องโกเลยนะคะ ดาว อันนี้นะคะแฟนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องในครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้บางคนก็อาจทำมีธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหานะคะอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินเนาะ ประมาณคร่าวๆเนาะถ้าอยากดูลึกก็ต้องดูดวงส่วนตัวเนาะ ดาวพฤหัสนะคะคนนี้ก็ติดแฟนอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็อยู่แล้วแหละตอนที่ดาวพฤหัสเขาตกวินาศคนนี้อาจจะห่างกับแฟนไปช่วงหนึ่งนะคะช่วงในปีที่ผ่านมานะคะหรือมีปัญหากันจุกจิกเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนไม่ได้เลิกกันนะคะไม่ได้บอกว่าไงไม่ได้เลิกไม่ได้ลากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพฤหัสทับพฤหัสก็ดีค่ะเรื่องความรักเรื่องแฟนเรื่อง ผู้ใหญ่นะคะเรื่องการสนับสนุนต่างๆเรื่องการงานนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ทับลัคนาความรักเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรักละมีหน้าเด็กด้วย รักเด็ก มีลูกก็ลูกก็อยู่กับตัวเลี้ยงเองนะคะแล้วก็ แต่ว่า บางทีเราก็มีความมีโลกส่วนตัวสูงแล้วบางทีมีปัญหาหรือมีเรื่องต่างๆเข้ามามันกระทันหันทำให้เราแบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะแล้วก็อย่างหนึ่ง แล้วก็บางทีก็ อาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบนะคะแล้วก็ ความรักก็อาจจะมีแบบรักลับๆแอบรักเขาก็เป็นได้นะคะดาวพฤหัสมาทับนะคะมีเกณฑ์เดินทางเนาะเดินทางต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีหรือว่ามีลูกหลานมีเกณฑ์เดินทางไปเรียนต่อนะคะ หรือว่ามีคนที่เข้ามาเป็น ต่างชาติต่างภาษานะคะมีคนเข้ามาคนโสดนะคะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะคะ หรือมีเด็กเข้ามาจีบก็ได้นะคะ ค่ะ การงานดีนะคะ ดาวเสาร์ เจ้ามรณะ อะไรคนนี้พื้นดวงเนี่ย เครียดวิตกกังวลมีโรคประจำตัวไม่มีโรคประจำตัวก็ไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองนะคะ มีการ หรือว่ามีอยู่บ้านเกิดตัวเองแต่ว่า มันคือต้องเดินทางบ่อยอ่ะต้องไปพักแรมคือไปนอนต่างจังหวัดส่งคืนกลับบ้านอย่างเงี้ยต้องไปค้างคืนที่อื่นบ่อยอย่างเงี้ยนะคะ ดาวพฤหัสทับเนาะ แฟนมีคนเข้ามาผู้ใหญ่เข้ามาแต่ให้ระวังเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ หรือว่าขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะแล้วก็ให้ระวังผู้ใหญ่ มันโยกกับดาวสุภาดาวราหูเนาะอะไรอย่างเงี้ยการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่นะคะก็ต้องระมัดระวังหรือว่าที่จริงอะพฤหัสมันโยกกับราหูคนเมถุนน่ะ พฤหัสมาทับลัคนาด้วยที่จริงเป็นคนที่ ตามคนทันเนาะเรียนรู้อะไรได้เร็วนะในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันแต่ว่าดาวพฤหัสทับ ดาวเสาร์เนี่ยมันจะมีเรื่องขัดแย้งเข้ามานะคะเรื่องในเรื่องการงานนะคะก็ต้องค่อยๆมีสติค่อยพูดค่อยจาไปนะคะ หรือว่าเราก็อาจจะต้องมี มันเป็น เจ้าเรือนกัมมะด้วยเนาะการเดินทางเนี่ย งานเนี่ยอาจจะเปลี่ยนทำให้เราต้องทำงานเพื่อคนอื่นหรือเดินทางเพื่อคนอื่นบ่อยนะคะ ดาวราหู ปกิณโชคมาตรฐานปกิณโชคมาดิดาวเสาร์ไม่ได้มีไม่มีมาตรฐานเนาะอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยู่ในเรือนคู่มิตรอยู่ ก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ว่าดาวราหูเป็นดาวสุภะ คนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกการเรียนการสอนทำงานต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับพวก จิตวิญญาณเขาเรียกนะผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนาะธรรมะธรรมโมก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองไปอยู่ต่างประเทศต่างภูมิภาคนะคะราหูทับให้ระวังการหลอกลวงไม่ใช่ราหูทับ พฤหัสทับ ให้ระวังการหลอกลวงนะแต่เราก็เป็นคนที่แบบว่าแทนเล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรต่างๆแต่ว่าตรงนี้เป็นปกิณโชคเวลามีอุบัติเหตุหรือมีอะไรปัญหาหรือว่าอะไรเหมือนเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ว่าตอนราหูไม่ใช่พระฤหัสมันมาทับราหูก็ระวัดระวังเรื่องการหลอกลวงคนที่เข้ามาก็ต้องเช็คให้ดีเนาะคุณโสดนะคะดูกันไปก่อนนะเพราะว่ามันมีราหูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่าไปกับเราได้ไหมหรือว่าแบบเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์หรือเปล่าคู่ค้าคู่สัญญาก็เช่นกันในเรื่องการงานก็เหมือนกันก็รู้ให้ระวังเรื่องให้ระวังผู้ใหญ่อย่าเพิ่งไว้ใจเยอะนะคะเขาอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนเราดีแต่เขาก็หวังผลประโยชน์เช่นกันนะคะ ดาว เกต เซนแรงนะคนเนี้ยเซนแรงมากเลย เป็นคนที่จริงมันอยู่ในเรือนพุธเนาะ แล้วก็มัน ช่วงปีนี้นะคะราหูทับไม่ใช่พฤชอบราหูทับดูราหูอยู่ราหูอยู่ในสุภะดาวพฤหัสทับนะคะราหูอยู่ในสุภะนะคะ598นะคะเสาร์อยู่ในกัมมะมฤตยูอยู่เบื้องอยู่ข้างหลังนะคะเซนแรงนะคะเซนแรงแล้วก็ เห็นอะไรแปลกๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรู้ล่วงหน้านะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นคน ดาวเกตเนี่ยทับลัคนาเนี่ยเป็นคนที่แบบ คนนี้เป็นคนอายุยืนเนาะดาวเกตทับลัคนายืนแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความครีเอทีฟ ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเขาบอกอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดแปลกๆอยู่เหมือนกันแล้วก็เห็นอะไรได้ง่าย พฤหัสแล้วก็เกตตรงนี้พฤหัสเป็นประอุจจาวิราชเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วเรียนรู้อะไรได้เข้าใจง่ายนะแล้วก็มันโยกกับราหูด้วยนะคะ ซึ่งจะเรียนรู้อะไรหรือว่า อันนี้ก็มีโอกาสขึ้นตำแหน่งเช่นกันนะคะเพราะราหูมันโยกอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย มารุตยู ทับลัคนานะคะ เป็นคนที่มีความคิดแปลกๆโลกส่วนตัวสูงนวัตกรรมโลกบางทีชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยอยากเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าคิดถึงความเป็นความตายหรือว่าแบบคิดถึงอะไรที่มันแบบว่า ล้ำหน้าคนอื่นนะว่า คนนี้ก็อาจจะทำเกี่ยวกับอาชีพที่บางคนเป็นหมอดูนะบางคนทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆนะคะหรือว่าพวก AI ที่มันมีความล้ำหน้าล้ำสมัยนะคะพฤหัสมาทับมฤตยูนั้นเป็นครูครูวิเศษเรียนรู้อะไรได้ง่ายถ้าเรียนโหราศาสตร์หรือว่ามัน มีดาวราหูเป็นดาวสุภะคือเรียนการเรียนรู้หรือการศึกษาเพิ่มเติมนะคะซึ่งคุณมิถุนก็ไม่อาจจะมีเกณฑ์ศึกษาเพิ่มเติมตอนราหูอยู่สุภะนะคะซึ่งก็อันนี้อาจจะมีการเรียนเกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์หรือสนใจทางด้านศาสตร์ลี้ลับหรือพวกนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ต่างๆประสบความสำเร็จเรียนรู้ได้ง่ายนะคะแล้วก็มันก็ทำให้เราเข้าใจง่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ของคนลัคนาราศีมิถุนนั้นนะคะก็ดูให้คร่าวๆนะคะในการดาวทับลัคนานะคะซึ่งถ้า อยากดูลึกกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเนาะซึ่ง ก็จะดูแบบว่า อธิบายให้คร่าวๆแล้วก็ แปลให้คร่าวๆนะคะถ้า ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ